สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ สำหรับนิยายวาย นิยายเสียงจากช่องปริยวิศว์นิยายเสียงนะครับ อดีตรักจอมราชัน ตอนที่เจ็ด คนของคุ้มแม่ทัพหลวง สูงอีก สูงขึ้นไปอีก ออกแรงอีก นี่เจ้าไม่ได้กินข้าวกินปลามาหรืออย่างไร สันปตี ข้าขอขอโทษขอรับ ท่านครูฝึกชัยชาญ มา เริ่มใหม่ แข็งแรงหน่อย ดีมาก ฝึกต่อไป เสียงตีรันฟันแทง ดังอื้ออึงไปทั่วสารทิศ มาจากใต้พื้นร่าง ของคุ้มแม่ทัพหลวง หรือท่านแม่ทัพวรมัน เสียงกวัดแกว่งดาบเป็นประจำอยู่อย่างนี้ในทุกเช้ามืด ของวันที่แม่ทัพวรมัน กลับมาจากการเยี่ยมเยียมบ้านเรือนของประชาชน ในเมืองน้อยใหญ่ แถวใกล้เคียงเขตพระนคร อย่างกับเป็นราชันปกครองเมืองซะเอง ไม่แปลกตรงไหนเลย ที่ประชาชนจะรักใคร่นับถือเขา ยิ่งกว่าพระราชา อืม อืม ร่างบางของอินทารา ขยับเล็กน้อย หลังจากที่นอนซมไข้สูงอยู่หลายวัน เขาได้รับการดูแลจนไข้ลดลงมามาก เทียบเท่ากับร่างกายปกติ คานทีเร่งฝีเท้า เดินมาที่คุ้มแม่ทัพหลวง ตรงมายังเรือนนอนส่วนตัวของแม่ทัพวรมันทันที ที่มีเด็กรับใช้ในเรือนไปรายงานเรื่องการขยับตัวเพียงเล็กน้อย ของอินทารา ใบหน้ายิ้มแย้ม พร้อมกับสะบัดพัดเมืองจีนที่ถืออยู่ในมือ เดินตรงเข้ามา ทำความเคารพ แล้วนั่งลงข้างเตียง ถึงแม้ว่าเจ้าของห้องจะไม่อยู่ที่นี่ ตื่นแล้วหรือ อินทารา น้ำเสียงอ่อนนุ่มที่แสนอ่อนโยนของคานที เอ่ยถามด้วยความห่วงใย เมื่อเปลือกตาสีไข่ ขยับขึ้นลงปริบๆ อย่างกับกำลัง ปรับทัศนวิสัยในการมองเห็น เพราะไม่ได้สู้แสงมานานหลายวัน เจ้าต้องการสิ่งใดหรือไม่ น้ำ คันทีพยักหน้าให้กับเด็กรับใช้ เพื่อให้ยกน้ำเปล่ามาให้อินทาราจิบทีละน้อย แต่อินทารากลับคว้าเอาไปยกซดเลยทั้งไห โอ๊ย ตันการที เบาๆ อินทารา เจ้าทำข้าเปียกปอนไปด้วยสิแล้ว ข้าขออภัยท่าน คันทีโบกมือให้เด็กรับใช้ออกไปหาอย่างอื่น ทำข้างนอก ส่วนอินทารา เขาจะเป็นผู้ดูแลต่อด้วยตัวเอง ต้องการอย่างอื่นอีกหรือไม่ อินทารา ลำบากท่านแล้ว ข้าต้องการพบเพื่อนของข้า ชื่อสันปตี คันทียิ้มหวานกว้าง ให้กับคนที่กึ่งนั่งกึ่งนอนอยู่บนเตียง ก่อนจะลุกขึ้นยืน แล้วผายมือไปทางด้านล่าง อยู่ที่หน้าต่างตรงข้างเรือนนอน อินทาราเบิกตาโต ก่อนจะค่อยๆลุกขึ้น แล้วหอบหิ้วเอาเสื้อผ้า ที่ผู้ใดก็ไม่รู้จัดการให้เขาสวมใส่อย่างชุดสตรีสีอ่อนหวาน แถมยาวรุ่มร่าม แต่เขาก็ยังไม่ได้ทักท้วง เพราะมีสิ่งอื่นที่น่าสนใจยิ่งกว่า ชายชาติทหาร แข็งแกร่ง ห้าวหาญ บึกบึน ปกป้อง คุ้มกัน เมืองหลวง ดูแลประชาชน ของพระราชา ดีมาก กล่าวอีกรอบ ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าของอินทารา เปรียบเสมือนภาพฝันที่เขาเคยใฝ่ฝันมาตั้งแต่สมัยเด็ก ว่าเขาจะได้รับการฝึก และเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อคอยปกป้องผู้คนที่อ่อนแอ ดวงตาของหนุ่มน้อย เปล่งประกายเต็มไปด้วยความหวังอันสูงสุด สายตากวาดมองกลุ่มทหารที่ฝึกมา กำลังต่อสู้อยู่เบื้องล่าง นึกภาพตัวของเขาเอง ไปยืนอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนเหล่านั้น รอยยิ้มกว้างที่ประดับประดาอยู่บนดวงหน้าพริ้มเพรา เป็นครั้งแรกที่ตื่นลืมตา ทำให้คนข้างๆอย่างคันที ก็แอบมีความหวังว่า ถ้าหากอินทาราถูกจักแต่งแต้มสีสันอีกสักหน่อย จะต้องงดงามยิ่งกว่าอิสตรีในโลกล่า แห่งนี้เป็นแน่ ดวงตาของคานทีก็เปล่งประกาย เวลาที่นึกภาพ ว่าจะทนุถนอมเด็กชายคนนี้ ให้เหมือนกับไข่ในหิน ให้สมเกียรติที่เป็นคนรักของท่านแม่ทัพวรมัน นายรักของตน แต่แล้วทันใดนั่นเอง ความฝันกลางอากาศ ของคานทีกลับสลายลงไปในชั่วพริบตา เมื่ออินทาราบุรุษผู้งดงามยิ่งกว่าอิสตรีในโลกกล้า กลับหอบเอาชายกระโปรงที่ยาวรุ่มร่าม วิ่งกลุกกลุกลงบันไดเรือนนอนของท่านแม่ทัพวรมัน หายวับไปต่อหน้าต่อตาของเขาเลย เหตุที่เพราะอินทารามองเห็นสันปตีเพื่อนรักของเขากำลังต่อสู้อยู่ในสถานที่ฝึกซ้อมรบแห่งนั้น ซึ่งกำลังจะพ่ายแพ้ให้กับคู่ซ้อมที่อยู่ตรงหน้าอย่างหมายจะเอาชีวิตอย่างจริงจัง เขาจึงอดไม่ไหว ที่จะให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของเขาโดยไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยเพื่อนรักที่โตมาด้วยกันได้ อินทาราตรงดิ่งลงไป คว้าแย่งเอาดาบจากใครสักคนที่เขาไม่ได้มองดูหน้าเลยแม้แต่แวบเดียว แล้วกระโจนเข้าใส่คู่ซ้อมที่ดูจะจริงจังกับเพื่อนของเขาเกินไปแล้วในทันที ว้าย อินทารา เจ้านำความไปบอกท่านแม่ทัพที่คุ้มท่านวาสุเทพบัดเดี๋ยวนี้ ขอรับท่านคันที เด็กรับใช้ในเรือนของแม่ทัพหลวง วิ่งอย่างกับม้าเร็ว ไปยังคุ้ม ของท่านวาสุกี สมุหกราโหมฝ่ายในของเมืองหลวงที่แม่ทัพวรมันนั้นคบหาไปมาหาสู่อย่างเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องที่นับถือกัน ซึ่งคุ้มนั้นอยู่ไม่ไกลกันนัก เพื่อบอกความเรื่องที่อินทาราตื่นขึ้นมาแล้วอาละวาดอย่างที่เขาคิดไว้ไม่มีผิดไปเลยแม้แต่น้อย ทั้งที่ปกติ จะต้องอยู่นานกว่านี้ ก็เลยจำเป็นต้องขอลากลับเรือนก่อน ทั้งที่ดื่มสุรากันยังไม่หมดถึงสองไห เห็นทีข้าจะต้องขอลา ท่านพี่วาสุเทพไปเสียก่อน ข้าจะต้อง กลับไปปาดพยศเจ้าม้าที่เลี้ยงไว้ในเรือนเสียก่อน <laughs> ยังมีม้าตัวไหน ที่ยังพยศกับเจ้าอยู่อีกหรือวรมัน ม้าตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ ยังมิทันได้ฝึก ได้ม้าตัวใหม่มาอีกแล้วหรือ ระวังจะเลี้ยงไม่ไหว <laughs> หากม้าตัวนี้เชื่องเมื่อใด คงจะต้องเลี้ยงไว้ เพียงแค่ตัวเดียวก็พอ <laughs> ขอให้เชื่องไวๆนะพ่อ ขอรับท่านพี่ ข้าขอลา เสียงกองเชียร์ดังสนั่นลั่นไปทั่วทั้งคุ้มหลวง ดังออกไปถึงด้านหน้าของคุ้ม จนแม่ทัพวรมันที่เพิ่งลงจากม้า ถึงกับต้องฉงนใจว่าเกิดสิ่งใดขึ้นในคุ้มของตน ภาพที่เขาเห็นนั้นคือ ภาพของอินทาราเด็กหนุ่มที่เขาเพิ่งพาตัวเข้ามาอยู่ในคุ้ม ถอดกระโปรงที่ยาวรุ่มร่าม ที่เขาสั่งตัด จากช่างเย็บผ้าฝีมือดี ลงไปกองอยู่กับพื้น ในตัวนี้ สวมใส่เพียงแค่กางเกงซับในสีขาวตัวบาง ผมเผ้าสีดำสลวย เงาวับ ปล่อยสยาย ไม่จัดทรง ในมือกำลังกำดาบ สู้กับผู้ฝึกพิเศษของเขาที่ชื่อ ชัยชาญ อยู่อย่างเอาเป็นเอาตาย คันที เจ้าปล่อยให้เกิดเรื่องยิ่งนี้ขึ้นได้ยิ่งไร โอ้ย ท่านแม่ทัพ ข้าน้อยผิดไปแล้ว มิมีผู้ใดห้ามอินทาราได้เลย ข้าจนปัญญาจริงๆ ทหาร เอาดาบมา แม่ทัพวรมันตะโกนเรียกเอาดาบจากทหารนายหนึ่ง แล้วเดินดิ่งไปทางอินทาราทันที เจ้าอยากสู้นักหรือ ดี งั้นมาสู้กับข้า อินทาราเบนเข็มทิศไปทางศัตรูตัวจริงของเขาที่อยู่ตรงหน้าทันที อย่างได้โอกาสที่จะระบายความคับแค้นใจที่สุมอยู่ในทรวงของเขามานาน เด็กหนุ่มผู้ขาดประสบการณ์ทางด้านการรบ ที่เก่งแต่ขาดสติ ที่จะกระโจนใส่ แต่ไม่เคยได้ถึงตัวของผู้ชายที่เป็นทั้งนาย เป็นทั้งครูฝึก และเป็นทั้งพ่อของทหารทั้งกองทัพ แม่ทัพวรมัน ชายชาตินักรบ ที่ออกรบมาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน อายุสามสิบเจ็ด ออกรบมาทั้งหมดนับพันครั้งไม่เคยแพ้ อินทาราช่างจองหองยิ่งนัก หากคิดต่อกลอนกับคนอย่างเขา เวลาผ่านไปหลายเพลา อินทาราไม่เคยได้เฉียดใกล้ท่านแม่ทัพเลยสักครั้ง สันปตี ตะโกนร้องเรียกให้เขาหยุด แต่อีกฝ่ายก็ไม่รับฟัง เดินหน้าบุกอย่างเดียวไม่ยอมลดละ จนตอนนี้แทบจะไม่มีแรงเดิน แม่ทัพวรมันเองก็เกิดเลือดขึ้นหน้า นึกสนุกอยากรู้ว่าเด็กหัวแข็งอย่างอินทารา จะทนได้สักกี่น้ำ ก็เลยปล่อยให้เขาสู้ เท่าที่ใจอยากจะสู้ เรี่ยวแรงที่อ่อนล้าแทบจะยกดาบไม่ขึ้น กับสองขาที่หนักอึ้ง จนแทบจะก้าวเดินต่อไปไม่ไหว แต่แววตายังคงเด็ดเดี่ยวกล้าหาญและมุ่งมั่น ในสิ่งที่คิดจะทำอยู่ตรงหน้าอย่างไม่ย่อท้อ นับถือเป็นข้อดี แต่การทำอะไรที่เกินกำลังแต่อย่างเดียว แต่ไม่ใช้ไหวพริบสติปัญญาในการรบด้วย คนแบบนี้ คือคนแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้ง ทำอย่างไร จะเปลี่ยนแววตาดุเดือด นั้นให้กลับกลายเป็นแมวเชื่องของข้าได้ แม่ทัพวรมัน เห็นท่าทางจวนจริงจะหมดแรงของอินทารา ก็ได้โอกาส พุ่งตัวเข้าไป ชนกับร่างบางแค่ผิวแผ่ว ร่างเล็กกว่าก็ถึงกับลอยระริ้วปิวร่อน ลงมาสู่อ้อมแขนของแม่ทัพ ผู้ยิ่งใหญ่ ที่เตรียมรับร่างของเขาเอาไว้ได้ทันท่วงทีพอดี เขาโยนดาบให้กับครูฝึกชัยชาญ แล้วตวัดแขวนแกร่ง อุ้มร่างสีขาวผ่อง เรียวบางเข้ามาแนบกับอกแกร่งขึ้นสู่อ้อมแขนได้อย่างง่ายดาย ราวกับการอุ้มร่างของบุรุษเพศเดียวกันนั้นเป็นเรื่องง่ายสำหรับเขา ก่อนจะเหยียดยิ้มมุมปากอ่อนระมุน ในขณะที่แม่ทัพวรมันหันกลับไปบอกให้ครูฝึกนั้นฝึกทหารต่อไป ส่วนเขาก็อุ้มร่างบางของอินทาราขึ้นเรือนนอนทันที แม่ทัพวรมันจึงแต่งกลอนสด มอบแด่อินทาราที่อยู่ในอ้อมแขนแกร่ง ให้ประจักษ์แก่เด็กคนหนึ่ง เป็นดั่งกลอนสดที่ใช้เกี้ยวพาราณสีจากชายหนุ่มที่มอบให้แก่หญิงสาวก็ไม่ปาน ในขณะที่เขาเงียบไปเหมือนดั่งสมองได้เริ่มฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ที่เต้นดังยิ่งกว่าเสียงประทะจากดาบของนายทหารที่ฝึกซ้อมอยู่เบื้องล่างนั้นเสียอีก ม้าเอ๋ยว่า ม้าพยศ ปราบให้รถสิ้นแรงได้ มิยากหนา แต่ปราบใจพยศรักเจ้าอินทารา ปราบใจข้า พยศเก่งกว่าม้าพยศเอ่ย อินทาราแน่นิ่งอยู่ในอ้อมแขน ของชายผู้นี้ เพราะหมดเรี่ยวแรงต่อสู้จนสิ้นท่า จึงได้พบกับความอ่อนโยนของอีกฝ่าย ที่ค่อยๆวางร่างอ่อนแอของเขาลงอย่างแผ่วเบาที่สุด แม่ทัพวรมัน จุ่มพิษที่ริมฝีปากบางสวยบางเบา และรูปเส้นผมสีดำสนิท ที่ไม่ได้หวีสางหรือกล้าวเป็นมวยให้ดูเรียบร้อย จากนั้นพลางเอื้อมมือเอาผ้าชุบน้ำเย็นเช็ดดวงหน้าเนื้อตัวที่เอาแต่ต่อยตี ตีรันฟันแทงจนได้แผลฟกช้ำไปทั่วทั้งร่าง ท่านคานที ยื่นเอายามาให้เขาทาแผลให้อย่างเบามือเป็นที่สุด เหมือนท่านแม่ ตอนที่ข้าวิ่งแล้วล้ม เพราะความซุกซน จนโดนท่านพ่อตีซ้ำเข้าไปอีก น้ำตาของข้าไหลนองใบหน้า คิดถึงท่านแม่จับหัวใจ หากท่านแม่ยังอยู่แล้วก็ ท่านพ่อ ข้าไม่น่าทิ้งท่านมาเลย อย่าร้อง เหตุใดจึงมีน้ำตาเล่าพ่อ พ่อนักรบอินทาราของพี่ ข้าคิดถึงท่านแม่ อินทารากำพร้าแม่ ส่วนสันปตีก็กำพร้าพ่อ เราทั้งคู่จึงเหมือนคอยเติมเต็มชีวิตให้แก่กันเสมอมา ข้าจึงมิอาจทนดูได้ หากจะต้องปกป้องเขา เหมือนพี่ที่คอยปกป้องน้อง แม่ทัพวรมัน ยกฝ่ามือหนาขึ้นซับน้ำตา ที่แก้มสองข้างของข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่มันก็มิอาจหยุดไหล เขาพรมริมฝีปากจุมพิษ ที่ริมฝีปากของข้า ซ้ำลงมาอีกหนึ่งครั้ง ข้าปล่อยให้เขา กระทำตามใจมิได้ขัดขืน แม้แต่เอ่ยถ้อยคำห้ามปราม กลับรู้สึกอบอุ่นใจยิ่งนัก อย่างมิเคยเป็น ผู้ชายร่างใหญ่โตเพียงนี้ ช่างอ่อนโยนนุ่มนวล อย่างแปลกประหลาด เจ้าเห็นข้า เป็นเหมือนแม่ของเจ้างั้นหรือ เวรกรรมของข้าแล้วไซคานที เพราะเหตุใดเล่าท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพหันไปพูดคุยกับท่านคานที ท่านคานทีก็โต้ตอบกลับมาอย่างสุภาพ มีเพียงข้า ที่ยังงวยงงกับเจตนาในบทสนทนาระหว่างพวกเขา ข้าปรารถนา จะได้อินทารามาเป็นเมีย ข้าไม่ได้ อยากได้มาเป็นลูกนะสิ <laughs> ท่านแม่ทัพเหรอก็ <laughs> ท่าน ท่านมันบ้า ข้าใช้ฝ่ามือ ฟาดที่แขนของเขา คิดว่าสุดแรง แต่คือสุดแรงของคนที่ไร้เรี่ยวแรงในตอนนี้ เขาหันกลับมาส่งยิ้มให้ข้า และเอื้อมมือหนามากุมแก้มของข้าเอาไว้ จนเต็มฝ่ามือใหญ่ เจ้าอินของพี่ พักผ่อนเถิดนะ อย่าได้ซุกซนไปเลย เพิ่งจะหายไข้ เดี๋ยวใครจะหาว่าพี่ ดูแลเมียพี่ไม่ดี กระทำอันใดที่ล่วงเกินเจ้าไป ชายชาติชาตรีเยี่ยงพี่ จะรับผิดชอบเจ้า ไปจนกว่าชีวิตพี่จะหาไม่ ข้ามองตามร่างสูงใหญ่ ของท่านแม่ทัพวรมัน เดินลงเรือนไป เขาไปอยู่ที่สนามฝึกซ้อมกับทหาร ที่มาฝึก แล้วทำการฝึกทหารด้วยตัวเอง ข้าชะเง้อมองออกไปนอกหน้าต่างไม่ยอมนอน ท่านคานทีก็ดุนิดหน่อย ข้านอนมาเสียนานแล้วท่านคานที ข้าอยากนั่งมองตรงนี้ งั้นตามแต่ใจเจ้าเถิด ท่านคานที ท่านโบกพัดที่อยู่ในมือ ให้กับข้า อย่างกับข้าเป็นนายเชียวหรือ ท่านแม่ทัพ มิเคยเรียกผู้ใดว่าเมีย ท่านคงมั่นใจเสียแล้ว หากเจ้าเป็นเมียนายข้า เจ้าก็เป็นนายข้าเช่นกัน ท่านคานที มิใช่ดอก บัดเดี๋ยวเจ้าก็รู้ ที่นี่คือคุ้มแม่ทัพหลวง แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ แห่งแคว้นมฤคพิทักษ์ หากเจ้าคือเมียของแม่ทัพหลวง ถือเป็นบุญของเจ้าแล้วหนา อินทารา คำพูดเพียงแค่ไม่กี่คำ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าไปตลอดกาล ถึงเพียงนั้นเชียวหรือ จะหันหน้าไปปรึกษาผู้ใดกัน ในยามนี้ จบตอนที่เจ็ดกันลงไปแล้วนะครับ สำหรับอดีตรักจอมราชัน หวังว่าตอนนี้คงจะทำให้ทุกคนสนุกและตื่นเต้น เหมือนอย่างเช่น นิยายวายของปริยวิทย์ในทุกๆเรื่องนะครับ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง ปริยวิทย์นิยายเสียง และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปนิยายวายให้ได้ฟังก่อนใครนะครับ